ทีนี้เขาบอกว่าความตะกับบรนั้นบาปของมันนั้นเป็นบาปใหญ่ นะอิบลิสมันก็ทำมาแล้วเป็นกาเฟร Hingga tiada masuk syurga จนกระทั่งจะไม่ได้เข้าสวรรค์ใครล่ะไม่ได้เข้าสวรรค์เอาตัวนี้แปลก่อนมาริกอนี่เป็นฟาเอน tiada masuk yakni oleh mereka Mereka yang ada di dalam hatinya ผู้ที่หรือบุคคลที่ มีในใจของเขาเนี่ย Sebarat biji sawi หนักเท่ากับเมล็ดผักกาด biji sawi นะเมล็ดงาหรือเมล็ดผักกาดถ้าแปลให้ตรงตัวน่ะซาวีน่ะเขาแปลมาจากคอร์ดันคอร์ดาเลนน่ะเราแปลมาแล้วเมื่อวานเมล็ดผักกาดเม็ดผักกาดกับเม็ดงาเมล็ดพอๆกันคือเม็ดมันเล็ก ถ้าการตะกับบรมีอยู่ในใจเรานี่เล็กเท่ากับเมล็ดงาหรือเมล็ดผักกาดนะ daripadanya daripada membesarkan diri จากความยะโสโอหังจากการตะกับบรมีแค่นั้นอัลลอฮ์ไม่ให้เข้าสวรรค์แล้ว อันนี้เราพูดมาแล้วในหะดีษ ทำไมอ่ะ นี่เหตุผลมาแล้ว ทำไมมันเรื่องใหญ่เหลือเกินคนแอ๊กแอ๊กเนี่ยมันเรื่องใหญ่ ไอ้พวกเราอยู่ชอบแอ๊กเราเข้าใจว่าเรื่องเล็กเลยแอ๊กมันทุกวันเลยพูดก็แอ๊กทำก็แอ๊กอวัยวะก็แอ๊กบางคนใส่เสื้อแอ๊กเหลือเกิน บางคนใส่เสื้อแอ๊กแกเลยจะแอ๊กอีก หวีผมแปร่เลยนะแอ๊กว่างั้นแอ๊กมันแอ๊กได้หลายท่าเหมือนกันนะพูดแอ๊กมึงพูดยะโสว่า เอาดู Karena ada di bawahnya เพราะว่ามีอยู่ภายใต้มันอยู่ข้างล่างมันน่ะ คำว่าข้างล่างหมายถึงอยู่ภายใต้มันยอนmembesarkan diri อยู่ภายใต้การตะกับบรน่ะ tiga macam macam tiga macam สามประการสามประเภท และไอ้สามประเภทเนี่ย daripada kekejian yang besar จากความอัปลักษณ์หรือความน่าเกลียดซึ่งที่ใหญ่มาก ความอัปลักษณ์หรือความน่ารังเกียจที่ใหญ่มาก เขาว่างั้น ดูนะ ที่บาปของมันหนักเนี่ยก็เพราะว่า เราถ้าตะกับบรเนี่ยมันจะก่อให้เกิดภายใต้มันนะสามเรื่องอันอัปลักษณ์ที่สุดเลย เอาดูยัง pertama yakni kekejian yang pertama ความอัปลักษณ์ที่หนึ่งความน่ารังเกียจที่หนึ่งความโสโครกนะดูนะ Merebut sifat yang tertentu dengan Allah Ta'ala ก็คือการไปยื้อแย่ง merebut นะแย่งชิงหรือยื้อแย่ง ยื้อแย่งอะไรสิปะ sifat yang tertentu dengan Allah Ta'ala ลักษณะเฉพาะอัลลอฮ์ Ta'ala มาใช่ป่ะ อัลลอฮ์นะมุตะกับบิรไม่ใช่เรา อัลลอฮ์ ไปแย่งชื่ออัลลอฮ์มาถึงได้ฉันบอกเมื่อวานน่ะ <laughs> ชื่ออัลลอฮ์น่ะไปเอามาใช้ได้นะก็ได้เป็นบางชื่อ อัลเราะห์มานเอามาได้ มันจะได้มาเกี่ยวพันกันเรานี่มีลักษณะซิฟัตเราะห์มะห์ มีความเมตตาเอื้ออารี กะรีมใจบุญเอามาเหอะจาวาดเพราะเป็นคนยูดมีลักษณะซิฟัตยูดยูดะ ใจสุนทาน แต่อย่างนี้แหละมุตะกับบิดยะโสผู้พระผู้ทรงยะโส เราบอกกูเอามั่งยะโสมั่งไม่ได้ เพราะเราไปยื้อแย่งลักษณะเฉพาะอัลลอฮฺตะอาลา Seperti yang tersebut pada hadis yang terdahulu เสมือนกับสิ่งที่กล่าวมาแล้ว Seperti เฉกเช่นหรือเสมือนกับ yang tersebut สิ่งที่กล่าวมาแล้ว pada hadis yang terdahulu ในหะดีษก่อนหน้านี้ ในหะดีษก่อนหน้านี้เราพูดมาแล้วใช่ไหมในหน้า51ท้ายๆอ่ะ ว่างั้น นั่นข้อที่หนึ่งความน่าอัปลักษณ์ Yang kedua kekajian yang kedua ความอัปลักษณ์ที่สอง Mengingkarkan yang sebenar เป็นการปฏิเสธ เรื่องจริง คนแอกนะคนตะกับบดนะคือคนที่กำลังปฏิเสธ yang sebenar yakni barang yang sebenar เรื่องที่จริงสิ่งจริงของจริง คำว่าปฏิเสธในภาษาไทยเขาเรียกไม่ยอมรับใช่ป่ะ จะบอกไหมว่าใช่ทำหรือไม่ทำขโมยตังเขา ผมขอปฏิเสธทุกข้อหาคำว่าปฏิเสธก็คือไม่ยอมรับแสดงว่าคนตะกับบดนี่ข้อสองความอัปลักษณ์ของเขาก็คือเขาไม่ยอมรับเรื่องจริงดูนะเรื่องจริงเรื่องอะไร Dan menghinakan manusia แล้วก็เหยียดหยามผู้คนเหยียดหยามมนุษย์ ทำให้มนุษย์ตกต่ำแปลว่าหยามคนชอบหยามคนหยามมนุษย์ Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวเอาไว้เลขหนึ่งนะโยงลงมาเขาบอกว่า รอวาฮูมุสลิมุน รอวาฮูมุสลิมุน รายงานโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ฮูฮาซัลหะดีษ กะหะดีษนี้วะอบูดาวูดาและอบูดาวูด วัลฮากิมูและท่านฮากิมอันอบีฮุไรเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุรายงานจากอบีเขาบอกว่าข้อสองเนี่ยไม่ยอมรับความจริงแล้วก็เหยียดหยามผู้คนนบีบอกว่ายังไงเอาดูเลขหนึ่งเมื่อกี้ว่าไป อัลกิบรุมันบะตรอัลฮักกะวะกอมะตันนาซานบีว่ายังไง Artinya หมายความว่า bermula membesarkan diri itu การตะกับบรนั้นหรือการ อวดใหญ่อวดตนนั้น Perbuatan มันเป็นพฤติกรรม perbuatan คือการกระทำฉันก็พยายามนะเห็นเธอเด็กรุ่นใหม่แต่แปลการกระทำโอ้อาจารย์แปลเชยต้องแปลพฤติกรรมก็แปลมันดีหน่อยจริงก็ไม่อยากแปลเห็นเราคนรุ่นใหม่แล้ว Perbuatan พฤติกรรมหรือเป็นการกระทำของใคร Mereka yang menolak ia akan yang sebenar ของผู้ที่ mereka บุคคลที่หรือผู้ที่ยัง menolak ia mereka ซึ่งที่เขานั้น กำลังปลีกหรือผลักออกไป menolak นะแปลว่าปลีกหรือผลักหรือปัดป้อง akan yang sebenar กับสิ่งที่มันถูกที่กรรมของผู้ที่เขากำลังปัดป้องของจริงเอาออกไป จริงๆที่ทำอยู่นะเรื่องไม่จริง แต่กำลังจะปัดป้องเอาของจริงออกนั่นแหละคนแอคใช่ป่ะอยู่แอคแอคนะ กูเนี่ยเด่นในโลกาใหญ่สุดนะกูใหญ่สุดอยู่นึกยี่เห็นว่าใหญ่ ลูกก็มาเลยสอนลูกว่ามึงใหญ่แค่ไหนนะต่อให้ตัวใหญ่เท่าฟ้ามึงก็เหยียบแผ่นดินของอัลลอฮ์ไม่แยก แกเหยียบแผ่นดินอัลลอฮ์ไม่แยก เราสูงไง นั่นน่ะคนต่ำๆไปมองเขาได้ยังไงต่ำแกสูงแค่ไหนแกก็ไม่สามารถเอาหัวแกไปเกยฟ้าของอัลลอฮ์หรอก เขาสอนลูกอย่างนั้น แล้วทีนี้ไอเราอยู่ปฏิเสธเรื่องจริงอย่างนี้สัจธรรมยังสบนาภาษาปัจจุบันเขาเรียกสัจธรรม ปฏิเสธสัจธรรมข้อเท็จจริงของจริง อย่าไปเท็จเลยของจริง สัจธรรมนั่นแหละเขาเรียกว่าพฤติกรรมของคนตะกับบรนบีบอกอัลกิบรุมันบาตรอลฮักก็ คือคนที่พยายามผลัก สัจธรรมออกไปของจริงแล้วก็ด้านมาอิงการกันอียออากันดิยอและเขาก็ปฏิเสธแปลว่าไม่ยอมรับมาอิงการ อียออียอมาริโก และมันเป็นพฤติกรรมของการที่เขานั้นไม่ยอมรับหรือปฏิเสธ akan dia กับมัน akan yang sebenar akan dia akan yang sebenar กับของจริงหรือสัจธรรมนั้น Dan menghinakan ia akan manusia และเขาก็เหยียดหยามมนุษย์กอมาตอนนาส เขาชอบฮินอคนนั่นแหละพฤติกรรมของคนอัลกิบรูของการตะกับบด เราสังเกตดูเลยคนตะกับบดนะชอบหยามคน เคยได้ยินไหมล่ะ เวลาเขาแปล ไม่ถูกอย่างนี้ใช้ไม่ได้แปลไม่ถูก ว่าไงกันล่ะชีวิตเรา อย่างนี้แปลไม่ได้แปลไม่ถูก รู้แล้วแหละไม่ถูกก็ไปสะกิดเบาๆหน่อยก็ได้ครู ขออนุญาตครับผมขออนุญาตนะครูแปลไม่ถูกนิดนึงนี่อย่างฉันเนี่ย ก็ไม่ได้บอกว่าแปลถูก คนอยู่ฟังอยู่ถ้าแปลถูกก็ช่วยมาสะกิดบอกกันละกันครูแปลไม่ถูกเฮ้ยไม่ถูกตรงไหนวะสวยแล้วกูเดี๋ยวรับผิดชอบมึงบอกวันนี้ตรงนี้แปลไม่ถูกเฮ้ยมึงผิดกว่ากูอีกมันจะได้ว่ากัน ไม่เห็นมันลงเฟซมันก็เสียเหมือนกันนะประจานนี่เรียกประจานไม่ใช่นะซีฮัต เอาว่ากันไป นี่ คนที่ชอบฮีนอคนน่ะมันมี มันเป็นหัวใจของคนที่ต่ำๆเท่านั้นแหละที่คิดอย่างนี้ คนที่มาตอหาตีไม่บริสุทธิ์มีแต่ตาตุ่มเท่านั้นแหละที่คิดว่างั้น อย่าไปคิดฮีนอคนไม่เอา โอ้ยครูไม่เก่งครูกูเก่ง เธอน่ะเวลาจะเรียนน่ะ เขาไม่ได้ให้ดูหรอกว่าใครเก่งไม่เก่งอินมูน่ะใครดูบุคลิกภาพของครู ไซนาอาลีเวลาจะส่งฮัสซันโกเซนไปอยู่กับใครเนี่ยเขาให้เช็คครูเลย เรื่องแรกที่เขาเช็คเลยก็คือเรื่องมารยาท จรรยาอัคลัก ถ้าครูอุปนิสัยดีเขาจะไม่อบรมลูกของเขาอีกแล้ว ตะซีบ ลูกของเขาก็จะเป็นวลาดนมุอัดดะบนมีอดาบมีมารยาทกลับมาเลยงง ทำไมล่ะเพราะไปคลุกคลีกับอุสตาซมุฮัซซับมุอัลลิมมุฮัซซับหรือมุรชิดมุฮัซซับครูที่ได้รับการขัดเกลาตัวเองสมบูรณ์แล้ว เขาไม่ได้ดูอิลมูไปเรียนนะฮูต้องเรียนกับคนนี้ ถ้าคนนี้ยังไม่ได้รับการขัดเกลามึงเรียนยันตายอิลมูก็ไม่ได้ แล้วทำไมเขาเก่งล่ะคำถามมันจะย้อนมาทันทีอาจารย์พูดอย่างนี้ทำไมอัลลอฮ์ให้เขาเก่งล่ะการที่อัลลอฮ์ให้อะไรใครมันไม่ได้เป็นเครื่องชี้วัด มันไม่ได้เป็นเครื่องชี้วัด ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ว่าอัลลอฮ์รักใช่เปล่าบางทีให้แบบประชดเพื่อทำลายมันก็เยอะเขาเรียกอิสติดรอจเราเรียนมาแล้วดูต่อไป Yang ketiga ประการที่สามอะไรล่ะประการที่สามเนี่ยกากาจียันยังกะตีโก ความอัปลักษณ์ข้อที่สามดูนะยังกะตีโกยะนี้กากาจียันยังกะตีโกความอัปลักษณ์ข้อที่สาม Bahwasanya membesarkan diri itu แท้จริงความอวดใหญ่อวดตนนั้นตะกับบรนั่นแหละ membesarkan diri ความตะกับบรนั้น sabab bagi meninggalkan segala sifat kepujian เป็นสาเหตุของอะไรของการละทิ้ง bagi meninggalkan ของการละทิ้งละทิ้งอะไร segala sifat kepujian บรรดาลักษณะ อันน่าชมเชยอันน่ายกย่อง คนน่ะเวลาตะกับบรน่ะที่เขาเรียกแอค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 พวกเราเรียกแอค action เยอะ เนี่ย มันจะทิ้งลักษณะอันน่าชมเชยหมดเลยทำไมล่ะนั่งอยู่ด้วยกัน มาทีหลังก็มานั่งบนเก้าอี้เขานั่งกันที่พื้นนั่งซดกาแฟบนเก้าอี้นั่งข้ามหัวเขาจะผู้ใหญ่จะเด็กกูไม่รู้เพราะกูมีอิลมูเยอะกว่าอยู่เข้าใจอย่างนั้นเลิศทางอิลมูนี่สิฟัตอย่างสัมปรนออยู่เข้าใจมองตัวเองว่าอิลมูเยอะกว่าเขา แต่มึงเอาตาตุ่มดูไงเนี่ย แทนที่จะดูสักนิดนึงว่าอายุน้อยกว่าเขาอ่ะต่อให้อิลมูเยอะกว่าเขามารยาทมันต้องบีบลงมาให้ลงว่าต้องนั่งต่ำกว่าเขา เขาไม่ได้บอกอินมูเยอะกับเขาแล้วต้องไปนั่งกินข้างบนบนโซฟาแล้วก็ให้แชร์นี่มานั่งข้างล่าง โอ้แล้วก็นี่นบีทำเลยนี่แบบนี้ไม่ได้ทำนี่แหละมะเลฮัดแหละมะเลฮัดมองตัวเองผิดไปเนี่ย ปัดป้องของถูกไปแล้ว ที่ถูกมันไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่มาตรฐาน ISO หรอกอันนี้ไม่ได้ ISO บอกมันตั้งข้างล่างต่ำกว่าเขาอีกนะเขาไม่ได้วัดที่อินมู ไม่ถ้าวัดที่อินมูบาร์เซซอก็คงไม่ตกศาสนาอย่างนั้นสิโอ้โหอินมูระดับกรมัดเดินลุยน้ำได้เนี่ย ไม่ตกน้ำตกไฟไม่ตกไฟไม่ไหม้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อย่างนี้นะเหินอากาศกันแล้วเนี่ยลูกศิษย์นับแสนอย่างนี้ถ้าดูที่อิลมู เขาไม่ได้ดูที่นั่นไอ้นี่มาตรฐานผิดแล้วเขาเรียกผิดมาตรฐาน ISO อิสลามหนึ่งมี ISO รองรับวิชานี่ ISO รองรับเขา เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคนยะโสจะเป็นอย่างนี้แหละความน่าเกลียดก็คือเขาจะละทิ้งลักษณะอันน่าชมเชย เดี๋ยวศาสนาสอนเธอเวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยในที่สาธารณชนเนี่ยเรากินก่อนหรือกินหลังดีให้เราคิดมัด ให้เราคิดมัดเขานะ คือรับใช้เขาหรือให้เขารับใช้เรานบีก็สอนเราก็เรียนกันเท่านั้นแหละ ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยไม่ต้องมาเรียนปะเนาะนะเราก็พอเอาสมองเราปิเกต แบซอออก ตำยีแยกออกเหมือนกัน โอ้การคิดมัดคนนี่จะเป็นมะฮบูบเป็นที่รักของคน ไอ้คนที่เป็นคอดิมคนคนจะรักไอ้คนที่ถูกเขารับใช้นี่ถูกบริการบางทีเขาก็เหนื่อยหน่าย อยู่ใช้อยู่ได้ไอ้นมเอานมมาดิแถมแถมไอ้นมนี่บอกครู ผมขออนุญาตขอประท้วงนิดนึงนบีบอกให้กินซุลุสเศษ1/3เองไม่ใช่เหรอ นี่จะหมดหม้อแล้วนะผมยังไม่ได้กินเลย หัวทูบซัดจะหมดแล้วเนี่ยนี่มันผิดสุนนะนะครูจะได้อายกันไปเลยว่างั้นเถอะผิดแล้วผิดสุนนะ นี่ ให้รู้มั่งว่าลักษณะกะปูจียันจะไม่มีหรอกคนนะถ้ายะโสนี่มันเป็นลักษณะทางใจที่เราอยู่คิดว่าเราใหญ่เราก็จะมองคนอื่นเล็กฮีนอเขาไม่ต้องกินก็ได้อย่างมึงอย่างกูต้องหมดหม้อเลย อยู่คิดอย่างนั้นต้องกินก่อนใครเขาบอกต้องกินก่อน แล้วพอกลับไปดูท่านนบีนบีจะไม่กินก่อนนบีจะยื่นให้ซอฮาบะห์กินก่อนเพราะนบีใช้เหตุผลว่าแกหิวกว่า และนบีเอามาตรฐานไหน ISO ไหนเนี่ยนี่ ISO หรือกุดวะฮัสนา เขาหิวกว่า เพราะสิ่งที่เขาบอกมามันบอกมาด้วยปากนบีผมหิวครับ แล้วนบีเคยร้องเรียกไหมว่ากูก็หิวเหมือนกันเปล่าเลยพอมาบอกปังอบูฮุเรเราะห์ไปเอานมมาแก้วหนึ่งที่บ้านฉันพอเอามาปั๊บอบูฮุเรเราะห์นึกในใจมาตลอดทางนี่หะดีษซอฮีฮ์ กูได้กินก่อนแน่เลยเพราะกูเป็นคนไปเอาพอเอามาตั้งปังนบียื่นให้พวกนี้กินอบูฮุเรเราะห์คิดในใจนมแก้วเดียวแก้วแค่นี้ คนแม่งตั้งบานเลย200กว่าทั้งปะเนาะ จะเหลือซากให้กูไหมวะเนี่ย นึกอยู่ตลอด พอกินกินกินกันไปกินกันไปหมดเฮ้ยกินไม่หยุดว่าอบูฮุเรเราะห์อยู่จ้องไม่เหลือแล้วแหละ พอมาถึงนบีอบูฮุเรเราะห์ปากสั่นแล้วนบียื่นให้อบูฮุเรเราะห์ในฐานะที่ไปเอามาเป็นคนไปเอาต้องกินก่อน เพราะฉะนั้นเด็กเสิร์ฟครูก็บอกว่าเธอกินก่อนเถอะ เพราะเธอเป็นเด็กเสิร์ฟมันเหนื่อยไอ้ฉันน่ะมันอยู่หัวเลยนั่งห้องแอร์อีกต่างหากเหงื่อไม่ได้แตกเลยกินทีหลังเถอะถ้าหมดก้นหม้อก็ไม่ต้องได้กินกัน เจ้าภาพก็แจกซองมาให้หนักก็แล้วกันโตครูก็กลับบ้านได้ไม่ต้องกิน พอเด็กปะเนาะมันเหนื่อยและมาตรฐานอย่างนี้มีใครทำมั่งไม่มีเมื่อไม่มีซุนนะห์ปลอมหมดเลยพวกเราฉันก็ยอมรับตัวเองเหมือนกัน ยอมรับ เพราะเราไปไม่ถึงแล้วแค่ปนวัตไม่ผ่านแล้วหลังจากนี้เธอบอกว่าครูปนวัตเล็กไป ผมขอเรียนเอียยะอุลูมิดีนแบบ8เล่มไม่ได้หรอเท่ากุรอานหัวใหญ่เนี่ย8เล่ม ไม่ต้องเรียนหรอกแค่นี้ก็หน้าเดียวก็แย่แล้วพวกเรา มันก็เป็นเรื่องน่าคิดเหมือนกันที่เราต้องพูดทุกวันแล้วก็เราต้องคิดทุกวันปิเกตทุกวันนะพวกเราเรื่องอย่างนี้ มันเป็นเรื่องที่เราต้องชำแหละตัวเราเหมือนกันเอาหัวใจเรามาชำแหละนะ ระหว่างนั้น ดูต่อไป Karena orang yang membesarkan diri itu เพราะว่าคนตะกับบรนั้นทำไมล่ะเหตุผลไม่มีลักษณะดีเลยในตัวเขาเพราะคนตะกับบรนั้นtiada kuasa ia เขาไม่สามารถ ia นะ orang yang membesar เขาไม่สามารถ kasih bagi manusia ที่จะรักมนุษย์รักผู้คน kasih bagi manusia รักกับผู้คนรักแบบไหน akan barang yang kasih ia bagi dirinya กับสิ่งที่เขารักเพื่อตัวเขาเอง dirinya diri ia ใช่ป่ะ เขาไม่สามารถรักคนอื่นได้เหมือนกับสิ่งที่เขารักเพื่อตัวเขาเอง bagi นะเพื่อ dirinya diri ia ตัวเขาและนบีสอนเรายังไง ลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอาคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซีใช่ป่ะ เพื่อตัวเขาเองนบีบอกว่าถ้ารักเนี่ยต้องรักเหมือนรักตัวเองแล้วก็ไหนอ่ะรักตัวเอง <laughs> รักตัวเองไม่เคยรักใครนบีบอกให้รักพี่น้องของเขาเนี่ย เหมือนกับที่เขาเคยรักตัวเองเราอยากอิ่มใช่ไหมเราก็ให้เขาอิ่มเหมือนเรา เราอยากหล่อใช่ไหมก็ให้เขาหล่อเหมือนเราเราอยากเก่งก็ให้เขาเก่งเหมือนเราว่างั้น Dan tiada kuasa ia merendah diri และเขาก็ไม่สามารถที่จะถ่อมตัวลดตัวคือถ่อมตัว ไม่สามารถที่จะถ่อมตัว Dan tiada kuasa ia meninggalkan marah dan dengki dan berlemah lembut pada memberi nasihat dan meninggalkan riak. Pendeknya tiada ada kelakuan yang dicela melainkan mengerjakan akan dia oleh orang yang แต่ตรงนี้มีคำอธิบายเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง สรุปแล้วสั้นๆเลยเขาจะสรุปเลยตกผลึกแค่ตรงนี้3บรรทัด ตกลงคนตะกับบรนี่เขากำลังจะสรุปว่า อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องอัปลักษณ์อัปลักษณ์เนี่ยคนตะกับบรทำหมดเลย ถ้าตะกับบรมีเรื่องเดียวนะอะไรที่โลกใบนี้น่ารังเกียจเราทำหมดเลยเพราะฉะนั้นเธอมาประเมินฉันก็ได้เธอจะประเมินสมมติฉันเป็นคนตะกับบรวัลอียาซุบิลละ อะไรที่เธอคิดว่าอาจารย์ไม่น่าทำเลยครูไม่น่าทำเลยฉันจะทำหมดเลย กินก็กินก่อน นะเวลาเราผิดเรื่องเล็กเองแม่งด่าเรายังกับเรานี่ไปทำลายโลกเลยแต่เวลาครูผิดมั่งแล้วก็ดีหมดเลย คืออะไรอัปลักษณ์เนี่ยคนตะกับบรจะทำหมดเลย นั่งกับเขานั่งกับข้างล่างไอ้นี่นั่งสูงเหนือหัวเขา อะไรทำนองเนี้ย เขาทำงานกัน งานโรงเรียนครูน่ะเป็นผู้นำโรงเรียนน่าจะทำเหนื่อยกว่าผมเพราะครูเป็นผู้นำแล้วก็ลูกน้องจะได้มีกำลังเหมือนนบีสร้างสุเหร่านบียกหินก่อนซอฮาบะห์บอกเราเดินทางมาไม่ไหวแล้วจะสร้างมัสยิดกูบายกหินก็ไม่ไหวนบียกก่อน อานบีนะอับบาสบินอับดุลมุตตอเลบ ก็เลยต้องไปยกทั้งที่เหนื่อยและหมดแรงแล้วต้องยก แล้วก็ร่ายกวีกันข้าแต่อัลลอฮ์ไม่มีชีวิตใดจะสุขสบายแล้วยังแต่ชีวิตอาคิเราะห์ดุนยอนี่คงไม่สบายเลยแหละดูดิเดินทางมาหลายร้อยลี้เล่นไม่พักอาหารก็ไม่มีมาถึงปั๊บสร้างสุเหร่าเลยไหวหรือวะเนี่ยนบีบอกไม่เป็นไรแกนอนกันละกันฉันยังไหวเดี๋ยวฉันทำเองแม่เราเนี่ยจะปล่อยลูกพี่ทำเหรอ รถครูติดลมอย่างเงี้ยครูลงไปเข็นนักเรียนนั่งเฉยครูเดี๋ยวผมดูให้อืดอืดอืดแม่มึง แสดงว่าไม่มีสมองแล้ว ครูลงไปเข็นนักเรียนมันก็เกรงใจแหละนี่ครูบอกว่านักเรียนเข็นครูก็มานั่งปั่นใบจากแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ อันนี้ก็ว่ากันไปนักเรียนก็เลเหมือนกันโอ้โหครูเล่นซัดโคคาโคล่า แล้วก็กูล่ะเข็นแย่และบวชเหมือนกันนะว่างั้นเถอะมันต้องแก้บวชเหมือนกันไอเรายังไม่ได้แก้แล้วครูเล่นโค้กไปแล้วและไอเราล่ะเสิร์ฟคอแห้งเลยมันต้องคิดเหมือนกันนะคนตะกับบดเขาจะทำทุกอย่างที่ศาสนาตำหนิเข้าใจอย่างนี่มาตรฐานเขาเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะมีบอก แล้วก็อะไรก็ตามที่ศาสนาบอกให้ทำนี่คนตะกับบดจะทิ้งหมดเลย ดังที่ฉันว่านี่แหละนี่พูดสั้นๆเป็นเนะเป็นเนะเลยเอาสั้นๆเลยฮาเซลสรุปคุลาซออย่างนั้นเลยเขาบอก เพราะฉะนั้นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะแค่ตะกับบดเรื่องเดียวเนี่ยมันอะไรก็ตามที่ศาสนาชอบให้เราทำยังดิปูจีเราทิ้งหมดเลยแต่ของอะไรที่ศาสนาบอกอัปลักษณ์โดโดเราทำหมดเลยไอ้นี่ก็ต้องฉันก็เปลี่ยนเนียดเหมือนกันสมัยรุ่นเธอฉันก็เนียดคนละแบบ โอ้ยมานาซิบดุนยอนี่ฉันก็เอา มุบาฮัตอะลัลอักรอนวัลอัมซาล แข่งขันกับเพื่อนฝูงกับแข่งกูต้องเหนือกว่าต้องดีกว่าชิงดีชิงเด่น กับคนทั่วๆไปเนี่ยเราก็ต้องอยู่เหนือเขาอยู่ล่าง ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนเนียดหมดแล้วเพราะเราต้องชำระถ้าชำระไม่ทันอัลลอฮ์ชำระเราก่อนเดี๋ยวบรรลัยกันแหละงานนี้ เดี๋ยวพวกเธอจะไปงงโอ้โตครูแปลงเสืออร่อยทำไมครูไปอยู่ข้างล่างล่ะเดี๋ยวผมช่วยครูเองแม่มันสอนปนวัตกันมากัน10 กว่าจบนักเรียนเพิ่งเรียน2 บรรทัดต้องมาช่วยครูมารูเหมือนกันนะ ให้นักเรียนมาช่วย ครูเดี๋ยวผมช่วยเองไม่เป็นไรครูอยู่ไปก่อนร้อนปะนะอันตรายนะระวังให้ดี ชีวิตใครใครก็ต้องชำระและวิชาอย่างนี้มันเป็นฟัรดูอัยน์ อิลมูเราเนี่ยอามันเราเนี่ยตั้งแต่อากีดะห์เราเนี่ยเมื่อมันฝังรากลึกแล้วนะซอฮีฮ์ถูกต้องชัดเจนแล้วถูกหมดแล้วอากีดะห์อะลิสุนนะวัลญะมาอะห์ชะรีอะห์เราทำตามระเบียบการหมดแล้วข้อ1ข้อ2รุกลชะรัตทำถูกหมดแล้ว ข้อ3เนี่ยมันจะทำให้เราสวยวิชาตะซาวุฟเนี่ยสวยเนี่ยแปลว่า1อัลลอฮ์รับ2มันคงทนถาวรไปถึงวันแห่งการสอบสวนที่ทุ่งมาชัด เดี๋ยวมันไม่ถึงถ้าไม่มีวิชานี้ยังไงก็ไม่ถึง อากีดะห์เราน่ะถูกสิเราเชื่อเราไม่ได้บอกนี่อัลลอฮ์เหมือนมัคโลกเราถูกชะรีอะห์เราก็ทำถูกตักเบตนี่เป๊ะเลยนะยกไหล่หน่อยๆเป๊ะเอียงซ้ายนิดๆวะเราะเลยละหมาดทุกอย่างกระบวนการลากยาวเลย ยืนนี่ร้อยอายะห์รุกัวนี่80อายะห์ ลากยาวเลยว่างั้นละหมาดซุรีแทบถึงอัสรีแต่ผลปรากฏว่าพอตกเย็นอามันหายหมดแล้ว คุณงามความดีไม่เหลือทำไมล่ะ เนี่ยเรื่องพวกนี้มาแล้วมาทำลายแล้วไปที่ทุ่งมาชัดมีแต่รอยแห่งการทำความดีแต่ถูกลบออก ความดีไม่มีน้ำหนักตาชั่งก็ไม่มี นะอัลลอฮุมะซักกิลมีซานานา มินัลฮัสนาตอัลลอฮ์ได้โปรดให้ตาชั่งของเรามันหนักจากความดีด้วยเถิด วะคอฟฟิฟมีซานานาอานิไซยีอาตขอให้ความชั่วของเราทั้งข้างนอกและข้างในใจเนี่ยมันเบาด้วยเถิดในตาชั่งของเรา ว่างั้นอัลลอฮุมะอามีนวัลลอฮุ